เซ็นหนังสือยินยอมทายาทคือการสละมรดกหรือไม่นะครับ อันนี้ก็มีคนสงสัยสอบถามเข้ามานะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามรดกเนี่ยนะครับ บทนิยามตามกฎหมายเนี่ยนะครับก็คือทรัพย์สินนะครับของใครก็แล้วแต่นะครับที่มีอยู่ในขณะที่เสียชีวิตนะครับ นั่นหมายความว่า ตายปุ๊บเนี่ยทรัพย์สินนะฮะมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยนะครับถือว่าเป็นมรดกนะแล้วก็ไม่ใช่แค่ มรดกที่เป็นทรัพย์สินนะหนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นมรดกหนี้เหมือนกันนะ นะก็รับไปทั้งทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินเลยนะครับในส่วนของทายาททีนี้แล้วเนี่ยทายาทเนี่ยถ้าหากว่ามีคนเดียวตามกฎหมายโดดๆเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรถูกต้องไหมครับก็ยื่นไปตามขั้นตอนเลยยื่นจัดการมรดกนะครับยื่นต่อศาลไปศาลก็ไต่สวนนะครับแล้วก็สั่งให้นะฮะแต่ถ้ามีทายาทหลายคนนะครับใครบ้างลำดับทายาทก็ไล่ลงมาครับตั้งแต่ลูก เมียที่จดทะเบียนสมรสพ่อแม่นะพี่น้องร่วมบิดามารดานะแต่ว่าก็จะมีหลักเรื่องของ ญาติสนิทตัดญาติห่างอีกอันนั้นขอพูดในโอกาสต่อไปนะ เอาเป็นว่าถ้ากรณีที่มีทายาทหลายคนละกันนะครับในการที่จะตั้งผู้จัดการมรดกนะครับก็ต้องบรรยายนะฮะว่ามี ทายาทนะครับบรรยายในคำร้องเนี่ยนะครับต่อศาลว่ามีทายาทกี่คนนะมีสิทธิ์ได้รับมรดกกี่คนแล้ว ตัวหนึ่งที่จะต้องให้ทายาทเซ็นนั่นก็คือหนังสือยินยอมจากทายาทนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่า นำไปเสนอต่อศาลครับว่าทายาทคนอื่นๆที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกเนี่ยนะครับ ยินยอมตั้งเราเป็นผู้จัดการมรดกทีนี้หลายคนก็กังวลใจว่า หนังสือยินยอมทายาทตัวนี้เซ็นไปแล้วปุ๊บสมมติว่า เป็นพี่น้องแล้วกันนะน้องชายเซ็นตั้งให้พี่ชายเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ย จะถือว่าเป็นการสละ มรดกหรือเปล่าผู้จัดการมรดกมีสิทธิ์ได้รับมรดกมากกว่าคนอื่นหรือเปล่าอันนี้ผมก็พยายามบอกหลายครั้งแล้วนะครับในคลิปเก่าๆเนี่ยนะฮะว่าการที่เป็นผู้จัดการมรดกไม่ได้ทำให้ ตัวเองเนี่ยนะครับได้รับมรดกมากกว่าทายาทคนอื่นก็คือได้รับเท่ากันนั่นแหละถ้าหากว่าทายาทที่เป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยไปยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินหรือเอามาเป็นของตัวเองมากกว่าคนอื่น มีโทษตามกฎหมายนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย การเซ็นหนังสือยินยอมให้ใครเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยนะครับไม่ถือว่าเป็นการสละมรดกนะครับเป็นแค่กระบวนการหนึ่งตามกฎหมายไม่เซ็นได้ไหมไม่เซ็นก็ได้ครับถ้าเราไม่ยินยอมให้คนนั้นเป็นผู้จัดการมรดกนั่นหมายความว่าคดีจากเป็นคำร้องเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการทะเลาะกันในศาลนะครับเรื่องของการขั้นตอนกระบวนการการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยโอ้บางคดีเนี่ยนะฮะที่ทรัพย์สินมรดกเป็นหลักหลายล้านหลายสิบล้านหลายร้อยล้านเนี่ยนะครับสู้กันยิบตาเลยครับพี่น้องกันแท้ๆเป็นญาติกันแท้ๆนะก็ไม่ยินยอมให้เป็นผู้จัดการมรดกกันนะต้องตั้งร่วมกันหรือตั้งคนใดคนหนึ่งนะ บางทีเนี่ยโอเคว่าเป็นการที่ คนนึงยื่นไปแล้วอีกคนนึงที่ไม่ยินยอมเนี่ยก็ไปยื่นคัดค้านนะอันนั้นก็เป็นสิทธิตามกฎหมายก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับ การ ยื่นศาลนะครับแล้วก็การไต่สวนกันในศาลอีกทีนึงนะศาลจะตั้งใครคนใดคนหนึ่งหรือตั้งมาเป็นร่วมกันนะ หรือผลเป็นประการอื่นเนี่ยก็ต้องแล้วแต่การว่ากันในศาลนะแต่ว่าเบื้องต้นถ้าหากว่าท่าน ไม่ได้ติดขัดอะไรก็เซ็นไปนะแต่ถ้า ติดขัดไม่อยากให้เป็นก็ไม่ต้องเซ็นนะเดี๋ยวไปยื่นคำร้องคัดค้านกันในศาลกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เอาละนะครับถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องคดีมรดกอยากจะสอบถามเพิ่มเติมมานะก็ติดต่อทางทนายเจเข้ามาได้นะครับแล้วเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและให้ทำคลิปดีๆอย่างนี้อีกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาด ทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ